น้ำหน่อยดิขอน้ำหน่อย
เอาขอน้ำให้พี่เสกหน่อยครับ
น้ำ Loso หน่อย
ชงชงชงทำไงอะชง
น้ำดื่มน้ำดื่ม
ค่ะ
อย่างนั้นเดี๋ยวเอาของช่องเก้ามาเลย เดี๋ยวยืมพี่พี่แบงค์ ค่ะ ปัดปัด
ปัดปัดหลบหน้า
เอาอะไร
แป๊บนึงแป๊บนึง
ฮะ
จดทะเบียนหย่า
เอาความรู้สึกตอนนี้ค่ะพี่เสก
ผมก็โอเคเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนานแล้ววันนี้ก็เรียกว่าทำเอกสารให้เรียบร้อยนะครับซึ่ง
อืม
ก็น่าเป็นห่วงการมากกว่าผมก็สบายอยู่แล้วนะ
เอ่อมีความรู้สึกเสียใจอะไรอย่างงี้ไหมพี่
ก็เป็นเรื่องเสียใจเป็นธรรมดานะจริงๆแล้วเฮ้ยใบหย่าเขาอยู่ไหนมาอย่างถือไว้เอาจริงๆไว้แล้วโอเคก็จริงๆก็เสียใจเป็นธรรมดานะครับคนที่น่าเสียใจที่สุดก็น่าจะเป็นลูกของเรา
ค่ะ
แต่ว่าผมเองก็จะดูแลพวกเขาอย่างดี
ค่ะ
ความรู้สึกทางด้านพี่การบ้าง
ไม่ต้อง
การเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม
ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องพูดไปแล้ว
โอเคไม่เป็นไรค่ะอย่างเมื่อวานพี่เสกมีโพสต์ถึงแบบความรู้สึกก่อนที่จะหย่าอย่างงี้ด้วย
อ่าไม่เป็นไรครับ
อ่าก็ใช่
เป็นยังไงคะพี่แบบ
ความรู้สึกมันใจหายหรือว่าเสียดายหรือว่ายังไงคะพี่เสก
ก็เป็นเรื่องธรรมดา
ครับพี่เสกมีมีได้คุยกับทางน้องๆทั้งสามคนไหมครับพี่
อยู่ด้วยกันมานาน ไปคุยเมื่อวานก็เจอกันนะครับอันนี้ก็ จะบอกว่าเราเองก็จะดูแลพวกเขา
ได้อธิบายให้น้องๆฟังไหมครับพี่เสก
ก็เขาก็เข้าใจอยู่นะเพราะว่าเนื่องจากมันมันเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันมานานแล้วนะครับซึ่งหย่ากันเป็นเรื่องดีแล้วเพราะว่าไม่งั้นก็ไปด่ากันแล้วก็จะมีคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเสียหายมากกว่านี้แล้วก็จะ นอกจากเสียหายทางด้านเรื่องกฎหมายแล้วก็อาจจะมีคนเจ็บตัวมากกว่านี้เพราะว่าเราเองก็เราก็ไม่ยอมให้ใครมาทำแบบนี้
พี่เสกคะเมื่อกี้ที่อยู่ในห้องเราใช้เวลาค่อนข้างนานเกิดอะไรขึ้นข้างในบ้าง
อ๋อก็ก็มีการไกล่เกลี่ยกันเรื่องต่างๆที่มันจะมีทรัพย์สินอื่นๆเนี่ยแล้วก็มีการแก้ไขในเรื่องของคำ บ้างนะครับซึ่งเราก็ตกลงกันได้ดี
เรื่องทุกอย่าง
โอ
อะ
โอเคไหมคะเรื่องทรัพย์สินอะไร
เค
โอเคแล้วก็ก็เดี๋ยวไปจัดการกันอีกทีหนึ่งนะครับก็เราทำตามที่ศาลบอกทุกอย่างเพราะว่าเนื่องจากทุกอย่างเนี่ยมันต้องอยู่ที่ศาลนะครับ
ในในส่วนเรื่องของคดีความที่ต่างคนต่างฟ้องร้องกันละฮะ
ก็เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับถอนฟ้องกันหมด
ก็คือต่าง
ก็เหลือ อ่าไม่ไม่คดีไก่หมอนี่ไม่ไม่ไม่ถอน
อ๋อ
ไอหมอไอหมอนี่โดนผมแน่นะฮะ
พี่การ
นะครับ
พี่การเสียดายใช่ไหมคะวันเวลาที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมา ยี่สิบสาม ปี
อืมไม่ไม่เสียดายหรอกค่ะ
อืม
แล้ววันนี้ที่ต้องเสียน้ำตานี่เป็นความรู้สึกยังไงคะ
อืมมันอาจจะเครียดมั้งคะ
อืม ได้
ฮะ ก็ยังชาๆอยู่
อ่าเดี๋ยวให้เขาเขาพักก่อนเขาเขาเครียดเขาเครียดอ่า
มีอะไรอยากจะ ได้
พอใจกับสิ่งที่
ข้อข้อตกลงไหมคะ
ตกลงในวันนี้ไหมคะ
ก็ระดับหนึ่งอะค่ะ
คือคือผมจะบอกงี้ไอ้เรื่องทุกเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของทางกฎหมาย แต่ผมจะพูดอย่าง
ค่ะ
ไม่ต้องห่วง
ไม่ จะมี return อีกไหมพี่
ไม่ไร สองรอบแล้วพอแล้ว คือไม่แต่งงานกับใครอีกแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมดูแลเขาเองไม่ต้องห่วงนะฮะ
อืม
ณวันนี้คือสถานะคือเป็นเพื่อนเป็นพ่อเป็นแม่เลย
อ่าเป็นเพื่อนกัน
อืม
แล้วก็ช่วยกันเลี้ยงลูกนะฮะ
ค่ะ
รอยบาดหมางที่เคยมีกันมาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ผมไม่โกรธเขาหรอกผมโกรธไอ้พวกที่มันมาเสี้ยมเขานั่นน่ะไอ้พวกนั้นน่ะโดนนะครับ ตอนนี้เพราะนั้นเพราะนั้นเขาเป็นคนเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็ไอ้พวกที่อยู่รอบข้างเขานั่นน่ะสำคัญมาก
พี่การ
อืม
นะครับ
ใครอยู่รอบข้าง
นะ
อ่าอ่าค่ะค่ะ
ไม่มีอ่ะใครรอบข้าง
อ่าอ่าไม่มีก็ไม่เป็นไรอ่าไม่ไม่มีก็ไม่เป็นไร
จะมาพาดพิงอะไรอย่างงี้
อ่าไม่มี
อ่าค่ะใจเย็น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 ค่ะ
เอาไม่มีก็ไม่เป็นไร
พี่การ
เอาก็ก็ก็เป็นเป็นความเข้าใจของผมกันแล้วกัน
อ่าอ่า
คนรอบข้างตัวเองเหอะ
อ่าก็เป็นความเข้าใจ
คอยเสียมอ่ะ
อ่า
ค่ะค่ะพี่ใจเย็น
พี่การต่อไป
อ่า
ค่ะ
นี้จะไม่ได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันแล้วเรามีอะไรอยากบอกอยากจะพูดความในใจกับพี่เสกไหมคะ
ไม่มีอะไรอ่ะ
อ่า
อืมเป็นห่วงอะไรไหมคะพี่
ไม่ห่วงอะไร
สบายใจขึ้นเยอะไหมคะพี่
ผมไม่น่าห่วงเอาเอาน้ำเปล่าไอ้ไหนไหนดูดิเอออย่าเอาเครื่องดื่ม Loso ดีมาดิเอาน้ำเปล่า อ่าเดี๋ยวให้นะอ่ากินมาเอาไป คอแห้งพักก่อน
พี่การหลังจากนี้แผนในการ
น้ำอะไรว่ารสชาติดีใช่ไหมเลย
การใช้ชีวิตเป็นไงอะ
ไว้ยังไงบ้างคะ
อะไรนะคะ
การใช้ใช้การใช้ชีวิตต่อไปอะครับ
สำหรับการแผน ในการหลังจากอนาคตข้างหน้าของเรา
ก็ทำงานไปก็ดูแลลูกไปเลี้ยงลูก
งานในส่วนที่เราจะทำมันคืออะไรยังไงคะพี่การ
นะ
ก็เดี๋ยวให้มันเป็นรูปเป็นร่างก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกที
อ่า
เป็นธุรกิจหรือว่ายังไงคะพี่การ
ธุรกิจ
อ่า
หลังจากนี้จะต้องดูแลลูก
ทั้งสามคนที่อยู่ในความดูแลของพี่การ
ไม่เป็นคือลูกเนี่ยลูกเนี่ยแบ่งกันดูแลนะครับแล้วผมไม่ได้เป็นคนเลี้ยงดูเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องเลี้ยงดูเนี่ยผมเป็นคนรับผิดชอบหมด
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งตัวเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะ
ตัวอะไรไม่ได้เห็นได้ไม่เลี้ยงดูอะไรเลย
เอาก็
แหม
ก็
เก้าเดือนมาเนี่ยไม่ได้จ่ายอะไรเลย
ก็ ก็นี่ไงเพิ่งจ่ายไปนี่ไงสองล้านกว่าบาทนี่ไง
แค่สองล้านจ่ายกันจ่ายไปเกือบสิบล้าน
เอาก็เดี๋ยวมาว่ากันทีหลังได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขายเครื่องดื่มได้ก็เอาไปให้ทีหลังได้ ก็มาช่วยมาช่วยกัน
ไม่มีทางอ่ะ เชื่อถือคำพูด
มาช่วยกันค้าขายก็ได้
พี่การคะกระแสในอินเทอร์เน็ตที่บอกว่าสิบเจ็ดล้านที่ได้ไปค่อนข้างเยอะพี่การมีอะไรอยากจะพูดอยากจะบอก
ไม่ได้เยอะเลยบ้านนันทวันมี มีมูลค่ามากกว่าสิบเจ็ดล้านอ่ะหลายเท่า
อ่า
แต่ว่าการต้องยกให้เป็นเสกเป็นคนที่อยู่อาศัยเขาก็ต้องซื้อบ้านชดเชยให้หลังหนึ่ง
อืม
เพื่อที่เราจะได้มีที่พำนัก ก็คือถือว่าเสียเปรียบเยอะอะ
อืม
แต่ในในส่วนในบ้านนันทวันที่พี่เสกยกให้ลูกทั้งสามคนเลยใช่ไหมครับ
คือทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนกับเซ็นมรดกให้ลูกอ่ะเราเองก็สร้างเอ่อสร้างมาเสร็จแล้วเราก็ยกให้ลูกก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอย่างที่บ้านใหม่นี่ก็เอ่อเนื่องจากการนี้เขาไม่มีสิทธิ์ที่เข้ามาอยู่ในบ้านที่ของผมอยู่เพราะนั้นเราก็ไปซื้อบ้านให้เขา
ครับ
นะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่คงไม่ใช่เป็นเงินสดทั้งหมดเพราะว่าเนื่องจากเราก็ได้มาหย่าที่นี่แล้วครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ให้เงินไปแล้วรอบหนึ่งตอนนี้พอหลังจากที่ที่เซ็นสัญญาอ่าก็เรียกว่าจดทะเบียนเมื่อเมื่อวันที่เจ็ดเนี่ยเมื่อปีสองห้าห้าสี่ใช่ไหม ห้าสี่เนี่ยนะครับที่
ห้าห้าห้า
ห้าห้าไม่แต่งใหม่นะ
ห้าห้า
อ่า ห้าห้าแต่งใหม่ รอบรอบรอบหน้าเมื่อไหร่แต่งอีกไหมไม่มีอีกแล้ว เพราะฉะนั้นก็เราเนี่ยก็ก็ก็จ่ายค่าเลี้ยงดูในส่วนนี้ไป เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ที่เราต้องจ่ายเดือนในเดือนเท่าไหร่แสนห้าใช่ไหม
แสนห้า
แสนห้าคือจ่ายให้ลูกด้วยแล้วก็เขาก็สามารถอยู่กันได้เพราะว่ามาอยู่กับผมเนี่ย ผมจะต้องเลี้ยงดูลูกมาอยู่กับผมเนี่ยแปดวันแต่ที่บ้านอีกบ้านอีกหลังแต่ว่าไม่ไม่ใช่บอกว่าวันอื่นมาวันอื่นก็มาได้แต่ว่าผมนี่มีสิทธิ์ต้องดูแลเขานี่แปดวันนะครับเสร็จแล้วจากนั้นก็เขาไปอยู่ที่โน่นเขามาอยู่กับผมนี่ผมก็เลี้ยงดูอีก
อืม
เพราะนั้นในส่วนที่ไปอยู่แล้วค่าเทอมค่าอะไรทุกอย่างนี่ผมดูแลหมด
อืม
นะครับเขาไม่ต้องจ่ายอะไรเลยก็ให้เขาไปเอาเงินไปไว้ใช้
น้องๆทั้งสามคนเข้าใจถึงสถานะที่พ่อแม่เป็นแบบนี้
ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า ลอนดอนนี่เขาไม่รู้เรื่องนะครับลอนดอนนี่ไม่รู้เรื่องน้องน้องกวางนี่เขารู้รู้สึกว่าเมื่อวานเนี่ยพบเขาแล้วเขาดีกว่าที่เรายังสงสัยกันอยู่ เพราะนั้นไอ้ไอ้การที่เรามาสงสัยกันแล้วก็ไปด่ากันด่ากันไปด่ากันมาเนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องที่เขาเจ็บปวดมากกว่าเพราะนั้นวันนี้ก็จบแล้วแล้วก็อยากให้ให้ทุกคนน่ะจบด้วยนะถ้าไม่จบคราวนี้สวยแน่นอนจะบอกให้
พี่การอยากอยากพูดอะไรส่งปิดท้ายนะคะ
ปิดท้ายไหมครับการ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
อ่าโอเคไม่มีอะไรละ
ส่วนของพี่เสกล่ะมีอะไรจะพูดปิดท้ายถึงแฟนคลับไหม
นะ ผมก็ขอขอขอบคุณทุกคนอ่าขอขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงการหรอกการก็โอเคอยู่แล้วแล้วผมก็ไม่ทิ้งเขาหรอก นะ
โอเค
ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทนายขอบคุณพี่น้องเราทุกคนขอบคุณมากเดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟังต่อขอบคุณมากครับสวัสดีครับ